ก็ ขออนุญาต กราบสวัสดีพี่น้องทนายความที่ให้เกียรติมารับฟังนโยบายของ คณะดร.สมบัติ วงศ์กำแหง ผู้สมัครนายกสภาความเบอร์ 10 และกรรมการเบอร์ 69 ถึง 90 ทั่วประเทศด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็น โค้งสุดท้ายเป็นวันสุดท้ายก่อนที่ทุกท่านจะออกมาแสดงพลัง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกสภาความและกรรมการบริหารสภาความ คณะของเรานี่เดินทางมาทั่วประเทศ นะครับพบปะพี่น้องทนายความมาทั่วประเทศ ต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์จริงๆครับ เป็นการเลือกตั้งเป็นปรากฏการณ์หลายเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมอยู่สภาความมาร่วม30 ปี เป็นทนายความมา38 ปี ร่วมกิจกรรมของสภาความมา โดยเป็นกรรมการบริหารสภาความมา4 สมัย นะครับผ่านงานในสภาความในตำแหน่งต่างๆมา ก็ตลอดระยะเวลา ที่เรียนทั้งหมดนะครับว่าร่วม30 ปีเป็นรองเลขาธิการสภาความ เป็นเลขาธิการสภาความ เป็นอุปนายกฝ่ายบริหารสภาความ เป็นโฆษกสภาความ เป็นผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความ ในโครงสร้างของการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็ขับเคลื่อนสภาความได้ในระดับหนึ่ง แต่วันนี้โลกเปลี่ยน สภาความต้องปรับตัวอย่างมากเพื่อ เข้าสู่ยุคใหม่ในอนาคตที่จะถึงนี้ วันนี้หลายเรื่องที่สภาความเรายังต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ต้องมีการปฏิรูปต้องมีการเตรียมการให้พร้อมในการก้าวสู่ยุคที่พัฒนาอย่างรวดเร็วในยุค สารสนเทศในยุคเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลายเรื่องที่เราจำเป็นต้องนำมาใช้ในสภาความนะครับเพราะฉะนั้น คณะของผมเนี่ย รวมตัวกัน โดยมีกรรมการที่ผ่านงานมา มีประสบการณ์ในสภาความมา มีทนายความที่เป็นคนรุ่นกลางที่จะร่วมขับเคลื่อนสภาความและก็มีทนายความรุ่นใหม่ ที่รวมตัวกันอยู่ในทีม ซึ่งอีกสักพักก็คงจะได้แนะนำให้ท่านรู้จักกับผู้สมัคร ทั้งหมดของคณะดร.สมบัติ วงศ์กำแหงนะครับนายกสภาความเบอร์ 10 กรรมการเบอร์ 69 ถึง 90 สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ท่านมองดูสภาความดีครับว่าการเลือกตั้งของสภาวิชาชีพ โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ควรจะเกิดภาพอย่างนี้เกิดขึ้น การต่อสู้เที่ยวนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับหลายท่านที่ติดตามในสื่อก็จะเห็นว่าในสื่อโซเชียลของกลุ่มทนายความทั่วประเทศเนี่ยเราเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆเยอะแยะไปหมด การเลือกตั้งเที่ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นการประกาศสมัครเลือกตั้งครั้งแรกก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกัน คดียังติดอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดยังไม่มีคำสั่งชี้ขาดออกมานะครับ ว่าอย่างไร ในศาลชั้นต้นเราทราบแล้วว่ามีการยกฟ้อง จากการฟ้องว่ากรรมการเลือกตั้งการเลือกตั้งในครั้งแรกไม่ชอบ เมื่อยกฟ้องแปลว่ากรรมการชุดแรกยังอยู่ แต่ต่อมามีการตั้งกรรมการเลือกตั้งชุดที่2ขึ้นมาอีก นะครับ คำถามก็คือการเลือกตั้งครั้งที่2เนี่ยมัน มีปัญหาทางกฎหมายหรือไม่ ในที่สุดก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันอีกนะครับ แปลว่า ประวัติศาสตร์จะถูกจารึกไว้ว่าพวกเราเนี่ย เริ่มมีความ แตกแยก มีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น คณะของผมมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาตลอดเวลาแล้วเรามองว่าในอนาคตถ้าให้สถานการณ์นี้ยังคงอยู่ต่อไปเนี่ยอันเนี้ย สภาความจะขับเคลื่อนด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราจึงชูนโยบายของเรา โดยมีสโลแกนว่าสานสามัคคีมีส่วนร่วมปฏิรูปเพื่อการพัฒนา สภาความจะต้องแก้ปัญหาเรื่องความสามัคคีเป็นอันดับแรก สภาวะการที่เราแตกแยกความสามัคคีที่เห็นในขณะนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกต่อไป การแข่งขันการเลือกตั้งการเสนอตัวเข้ามารับใช้พี่น้องไทยความทั่วประเทศ มันควรจะเป็นการนำเสนอนโยบายนะครับ ภายใต้กรอบวัตถุประสงค์ของพรบทนายความว่าเราจะขับเคลื่อนสภาความไปในทิศทางใด ไม่ต้องแข่งขันกัน โดย ภาพที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องความสามัคคีเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเราไม่สามัคคีกัน พลังของ ทนายความทั่วประเทศ 85,000 คนตามทะเบียนในขณะนี้เนี่ยมันควรจะขับเคลื่อนองคาพยพ ขับเคลื่อนสภาความได้รุดหน้าไปรวดเร็วมากขึ้นกว่านี้ เราควรจะมีบทบาทนำในด้านกระบวนการยุติธรรม มีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนให้มากขึ้น ถ้าเราไม่สามัคคีกันขับเคลื่อนลำบากครับวันนี้หน่วยงานต่างๆไม่ให้เกียรติสภาความเท่าที่ควร นั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือความสามัคคี คณะกรรมการบริหารสภาความจะต้องเป็นศูนย์กลางในการดึงความสามัคคีกลับมาให้กับสภาความ เราจะไม่แบ่งแยกกันอีกต่อไปนะครับ คณะของผมตั้งใจว่าเรื่องความสามัคคีต้องดึงกลับมาภาพวันนี้ คณะกรรมการชุดใหม่ที่เข้ามาก็จะทอดทิ้งกรรมการ เก่าทอดทิ้งผู้บริหารเดิม ทำให้เราเสียโอกาสในการจะพัฒนาเสียโอกาสในการที่จะระดมสมองเอาบทเรียนเอาประสบการณ์ของอดีตผู้บริหารเดิมเนี่ยมาใช้กับสภาความ เพราะฉะนั้นคณะของผมถ้าเข้ามาเนี่ยเราตั้งใจว่าจะเรียนเชิญอดีตนายกสภาความทุกท่านมาเป็นที่ปรึกษาของสภาความโดยตำแหน่งครับ เพื่อให้พวกเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียว เอาประสบการณ์ท่านมาถ่ายทอดให้กับ สภาความต่อไปเอามุมมองที่ท่านผ่านมา เราจะได้ร่วมคิดร่วมแก้ปัญหาและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่รุ่นหนุ่มสาวเนี่ยที่จะเป็นกำลังสำคัญของสภาความในอนาคตมองเห็นโลกในอนาคตมากกว่าในปัจจุบัน เราจะปรับตัวก้าวให้ทันโลกทันเหตุการณ์มากขึ้น นั้นเรื่องความสามัคคีเป็นเรื่องใหญ่ กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่แบ่งแยกพวกเราที่เป็นอุปสรรคในการบริหารจัดการสภาความเราจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อรองรับความก้าวหน้าในอนาคตทันทีครับ ข้อบังคับอันหนึ่งที่ ผมเห็นว่า มีการทำให้พวกเราถูกแบ่งแยก วันนี้สภาความเรามีชื่อว่าสภาความในพระบรมราชูปถัมภ์ เพราะฉะนั้นเรื่อง เครื่องแบบ อาจจะจำเป็นในกรณีที่เราต้องเข้าร่วมในงานสำคัญสำคัญต่างๆ วันนี้ข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแบบของสภาความออกมาบังคับใช้แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในข้อบังคับเนี่ยถ้าท่านไปอ่านให้ดีนะครับ มันถูกแบ่งแยกระหว่างคณะกรรมการ นายกกรรมการบริหารประธานจังหวัด กรรมการจังหวัด อนุกรรมการที่ปรึกษาและก็เจ้าหน้าที่สภาความเท่านั้นที่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบได้ อันนี้แบ่งแยกพวกเราออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่บริหารสภาความกลุ่มหนึ่งคือสมาชิกทั่วไปข้อบังคับอย่างนี้ออกมาแบ่งให้พวกเรา มีความแตกต่างกัน ในข้อบังคับข้อสุดท้ายเนี่ย อันนี้เขาบอกว่า อดีตคณะกรรมการให้ใส่เครื่องแบบได้ด้วย แต่เมื่ออ่านเข้าไปลึกๆจริงๆเนี่ยอดีตกรรมการหมายถึงอดีตกรรมการที่ดำรงตำแหน่งอยู่ขณะที่วันที่ข้อบังคับนี้มีผลใช้บังคับเป็นต้นไป แปลความออกมาก็แปลว่า กรรมการเก่าไม่มีสิทธิ์สวมใส่ เครื่องแบบของสภาความ ตรงนี้มันแบ่งแยกพวกเราครับอดีตกรรมการหลายท่านท่านก็เคยทำคุณประโยชน์ให้กับสภาความอดีตนายกสภาความก็เคยทำคุณประโยชน์ให้กับสภาความทำไมพวกเราต้องแบ่งแยกกันเพราะฉะนั้นถ้าคณะของเราเข้ามาเนี่ยเราจะแก้ไขข้อบังคับให้พวกเราเสมอภาคเท่าเทียมกันคือมีสิทธิ์สวมเครื่องแบบได้เหมือนกันทุกคนทั่วประเทศครับ เราเป็นทนายความเหมือนกันเรารวมกันมีพลัง 85,000 คนทั่วประเทศเราสามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรของเราได้สามารถที่จะพูดคุยกับองค์กรอื่นอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เมื่อเราดึงความสามัคคีกลับมาแล้วเนี่ยการบริหารจัดการในอนาคต ถ้าท่านไว้วางใจให้คณะ นายกสภาความเบอร์ 10 กรรมการเบอร์ 69 ถึง 90 เข้ามาบริหารสภาความเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการโดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการ เสนอแนะความคิดเห็นให้กับสภาความได้ทั่วประเทศ ประธานสภาความจังหวัดคณะกรรมการจังหวัด เราจะผ่องถ่ายอำนาจให้มีอำนาจในการบริหารจัดการภายใต้วัตถุประสงค์5ข้อของสภาความ ในระดับจังหวัดเหมือนกันทั่วประเทศ เปรียบเสมือนประธานสภาความจังหวัดจะเป็นตัวแทนของสภาความเป็นนายกสภาความจังหวัดครับ การที่ ให้ประธานสภาความจังหวัดกรรมการจังหวัดมีอำนาจหน้าที่เหล่านี้จะสามารถบริการพี่น้องทนายความได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรวมศูนย์การบริหารมาอยู่ที่ส่วนกลาง และจากสภาพที่เกิดขึ้นขณะนี้การบริหารงานรวมศูนย์อยู่ส่วนกลางอย่างเดียวการขับเคลื่อนล่าช้าเราหยุดนิ่งทั่วประเทศต้องรอคำสั่งรอนโยบายจากส่วนกลางจากสภาความ นั้นเราจำเป็นต้องปฏิรูปเรื่องการบริหารจัดการสภาความในแนวใหม่ ปฏิรูปเรื่องแรกของสภาความก็คือเราจะปฏิรูประบบ IT ของสภาความครับ วันนี้เราไม่สามารถที่จะประสานการบริหารจัดการทนายความได้ ทั่วประเทศเพราะเรารวมศูนย์การจัดการไว้ที่ส่วนกลาง ระบบที่ควรจะ support ที่ควรจะรองรับการให้บริการของพวกเราทั้งประเทศเนี่ยก็คือการเชื่อมโยงระบบเครือข่าย IT ให้มันมีทั่วประเทศ การติดต่อประสานงานการต่อใบอนุญาต โดยเฉพาะหลายท่านที่บอกว่าต่อใบอนุญาต แบบ2 ปีท่านเสีย ค่าต่อใบอนุญาตครั้งละ200 บาทอะไรพวกนั้นท่านต้องเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมเครือข่ายแล้วก็มีที่ทำการสภาความจังหวัดให้ประธานทนายความจังหวัดบริการพวกเราได้มีระบบ IT เชื่อมออนไลน์ทั่วประเทศได้เราจะสามารถที่จะให้บริการพี่น้องทนายความได้ทั่วประเทศแบบเรียลไทม์ทันเหตุการณ์ทันทีครับ การเชื่อมโยงเครือข่ายไอทีของสภาความเนี่ยเราต้องเริ่มลงมือทันทีเชื่อมโยงเครือข่ายและในขณะเดียวกันวันนี้มีแผนแม่บทการบริหาร ระบบไอทีเชื่อมโยงกันทั่วประเทศในกระบวนการยุติธรรมในคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติอันนี้ เราจะ นำเสนอเพื่อให้ปฏิรูปและปรับปรุงระบบไอทีของพวกเราทั้งหมดด้วยเพื่อเชื่อมโยงกับกระบวนการยุติธรรมได้ ผมมีแนวคิดว่าเราจะเสนอผ่าน คณะกรรมการชุดนี้เพื่อของงบประมาณมาปรับปรุงระบบไอทีของ องค์กรที่จะเชื่อมโยงกันในกระบวนการยุติธรรมศาลอัยการตำรวจราชทัณฑ์ทนายความจะเชื่อมโยงระบบกัน เพราะฉะนั้นในส่วนงานไหนที่มีจุดอ่อนเราจะมีงบประมาณของงบประมาณจากภาครัฐมาเพื่อวางระบบให้เชื่อมโยงเครือข่ายกันได้ ในอนาคต ระบบเครือข่ายเราจะเชื่อมโยงกันได้ทั่วประเทศตามแผนแม่บทในการ บริหารจัดการเชื่อมโยงเครือข่ายสารสนเทศของกระบวนการยุติธรรมทั่วประเทศมันจะเกิดแผนนี้ขึ้นในปี 65 และแผนนี้จะบริหารบูรณาการระบบเครือข่ายของกระบวนการยุติธรรมภายใน 5 ปีตามแผนในอนาคตครับ งั้นถ้าเราเชื่อมโยงได้การติดต่อประสานงานของทนายความทั่วประเทศการติดต่อระหว่างองค์กรต่างๆมันจะสามารถเชื่อมโยงได้ในกระบวนการยุติธรรมการบริหารจัดการทุกอย่างจะรวดเร็วแล้วเชื่อมโยงได้ทั่วประเทศ เมื่อเรามีระบบไอทีการให้บริการพี่น้องทนายความทั่วประเทศ โดยเฉพาะการฟ้องออนไลน์ระบบ e-filing หรือ COS ที่เราใช้กันอยู่สืบออนไลน์ถ้าเราเชื่อมโยงเครือข่ายได้แปลว่าที่ทำการประธานสภาความจังหวัดในทุกจังหวัดก็จะ support พวกเราได้ในการสืบพยานออนไลน์ถ้าใครมีความติดขัดอย่างไรใช้บริการในสถานที่ของจังหวัดได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปเวลาท่านไปฟ้องคดีไม่ต้องถ่ายสำเนาบัตร ประจำตัวทนายที่เป็นกระดาษต้องรับรองไปแล้ว เราไปยื่นฟ้องศาลก็ตรวจสอบข้อมูลเราได้ว่าท่านเป็นทนายความหรือไม่เราเชื่อมโยงติดตามคดีผ่านระบบพวกนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องปฏิรูป อันที่สองก็คือการที่เราจะปฏิรูประบบการบริหารจัดการของสภาความให้มีการผ่องถ่ายอำนาจกระจายออกไปให้อำนาจของผู้บริหารในระดับจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยสามารถที่จะ ตัดสินใจบริหารจัดการให้บริการและสามารถระดมทุนต่างๆทั่วประเทศได้ เพื่อให้สภาความทั่วประเทศสามารถที่จะยืนได้ด้วยตนเองและบริหารจัดการทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วดูแลสวัสดิการให้พี่น้องทนายความได้ด้วยจากการระดมทุนในจังหวัดต่างๆ วันนี้ ถ้าเรารวมศูนย์อยู่ในส่วนกลางการให้บริการจะล่าช้า และเมื่อสภาความทั่วประเทศขับเคลื่อนไปร่วมกันพร้อมกันทั้งประเทศเนี่ย นโยบายที่เกิดขึ้นจากการที่ ผมได้เดินทางทั่วประเทศแล้วก็ได้ไปพบปะพี่น้องทนายความทั่วประเทศ เรียนว่านโยบายทั้งหมดของเราเมื่อเชื่อมเครือข่ายประธานสภาความจังหวัดทั่วประเทศแล้ว ทุกข้อหลังจากนี้ไปนโยบายเราจะขับเคลื่อนอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมและทำให้ได้ใน3ปีในอนาคตข้างหน้าครับ วิธีการบริหารจัดการของเราเนี่ย เราจะ มีการ เวิร์กช็อปหรือว่าสัมมนาเชิงปฏิบัติการกับประธานสภาความจังหวัดทั่วประเทศ ยุทธศาสตร์หลักในการที่ขับเคลื่อนในอนาคตใน3ปีข้างหน้าก็คือทิศทางนโยบาย12ข้อที่เราประกาศไว้ทั่วประเทศนี่แหละครับ ให้ประธานสภาความจังหวัด ให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศขับเคลื่อนภายใต้นโยบายเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งนโยบาย12ข้อเลยเราจะขับเคลื่อนไปพร้อมกันเพื่อตอบสนองและสามารถผลักดันให้นโยบายของพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงได้ในอนาคต วันนี้งานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ยเราค่อนข้างล่าช้า จนกระทั่งเราถูกตัดงบประมาณออกจากภาครัฐ จาก50กว่าล้านวันนี้เหลือ20กว่าล้านและแนวโน้มอาจจะลดลงไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนการช่วยเหลือประชาชนขึ้นมาให้เป็นเชิงรุก วันนี้ประชาชนต้องคิดถึงสภาความเป็นอันดับแรกทุกครั้งที่ประชาชนมีปัญหา เราต้องสามารถตอบสนองพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ทุกครั้งที่ประชาชนมีปัญหาหน่วยงานหรือเครือข่ายสภาความจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเราจะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้นะครับเมื่อเราช่วยเหลือเชิงรุกเขา เห็นความสำคัญของสภาความ เรื่องนโยบายที่เราจะขับเคลื่อนนำเสนอ วิธีการทำงานต่างๆให้กับภาครัฐเพื่อดึงงบประมาณของเรากลับมามันก็จะเป็นไปได้ เมื่องบประมาณของเรากลับมาด้วยการสร้างงานให้กับภาครัฐเห็น ภาครัฐก็จะต้อง support เรื่องงบประมาณและดึงงบประมาณเรากลับมานะครับงบช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเป็นงบที่จะต้องจัดสรรให้กับเราเป็นประจำภายใต้วัตถุประสงค์ตามพรบทนายความ อันนี้เราขับเคลื่อนมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เราเป็นสภาทนายความเราก็มีวัตถุประสงค์นี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการของงบประมาณช่วยเหลือก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปและต้องเรียนว่า สภาทนายความเป็นเพียงหน่วยงานเดียวเป็นองค์กรเดียวที่สามารถช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายได้โดยไม่มีข้อจำกัด